ต้มข่าเสร็จแล้ว ต้มข่าบ้านเรา สูตรบ้านเรา สูตรบ้านๆ กินตามตังกู
โอ้เมื่อคืนนั่งไอ้นี่อยู่
ต้มข่าเช้านี้ เสร็จแล้วค่ะ
นั่งอยู่ เสียงนั่งอยู่เล่นดูโทร มันร้อนอ่ะ
ทอดมันนะคะ ปลาที่เราตกได้หน้าบ้านนะ แม่ก็มาสับ สับผสมเครื่องเรียบร้อยแล้ว นี่ อันนี้นี่ไหนแม่ขอดูหน่อย เนี่ยผสมแล้วก็อัดใส่แพ็คไว้อย่างนี้ เนี่ย แล้วก็เอามาทอดเป็นแบบนี้ ทำเองนะคะ ทำเองทุกอย่าง เพราะปลาเยอะ อันนี้ต้มข่ากำลังเดือด เมนูเช้านี้
ทอดมันปลา
บ้านๆ
ทอดมันปลาปลากาปลาอีกานะไม่ใช่ปลากาย
อันนี้ทอดมันปลาอีกานะทุกคน เป็นปลาแม่น้ำนะ เป็นปลาแม่น้ำที่เราตกได้นะ ไม่ใช่ปลากายอะไรนะ แต่อยากจะบอกว่ามันเหนียวเหมือนกัน เหนียวอร่อยไม่คาว
นู่นนู่นนู่น
ทอดมันปลานะคะ ที่ทอดที่เราเอาลงกระทะเมื่อกี้นะ นี่เสร็จแล้วนะคะ นี่ ทอดเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้
โอ้เหนียว
เนี่ยฟูดีจังเลยเหนียว ปลากายนะ เอ้ยไม่ใช่ปลากาย ปลาอีกานะทุกคน ปลาอีกาอย่างเดียวไงแม่
อย่างเดียว
ปลาอีกาอย่างเดียว
มาสับแล้วก็มาโขลกให้เหนียว
เอามาสับก่อน แล้วก็มาโขลกให้เหนียว แล้วก็ใส่เครื่องแกง อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ
กินด้วยกันก็ได้
กินเลย
กินตามตังกูสวัสดีค่ะ พบกับเราอีกครั้งนะคะ ในมื้อเช้า
อืม
วันนี้ขอนำเสนอ ต้มข่าไก่
อืม
บ้านๆ กับ
อร่อย
ทอดมันปลาอีกา ไม่ใช่ปลากายนะทุกคน ปลาอีกานะ
แต่ความเหนียวเหมือนกันเลยนะ
แต่เหนียวเหนียวเหมือนกันเลย
ก็ดูดิ สุดยอดอ่ะ
อร่อย นี่อันนี้เขาเรียกน้ำอะไรนะ น้ำอาจาด
น้ำ ไม่จัด
อันนี้ต้มข่า
อืมอร่อยเข้มมาก
เหนียวนุ่มเหมือนกันเลยนะเด้งเนื้อเด้งเหนียวนุ่มเหมือนกันเลย
บ้านเรา เราชอบกินอะไรบ้านๆ
อืม
อืมอร่อย ไม่เนื้อมันนุ่มที่แม่เขาตีไง
เออ น่ะดูดิดูความเหนียวเลยลองดู
อือหือ
หนึบเลย
อันนี้
ตำในครก
พ่อเรานะคะ มาแจมด้วยวันนี้ เดี๋ยวจะไปขายของให้เรา
เหนียวนุ่ม อืมอร่อย แม่เขาสับละเอียดแล้วก็ไปโขลก
ข้างหลังนั้นเป็นต้นไม้นะคะเป็นบอน ใช่ไหม
ใช่ อะไรมั่งก็ไม่รู้
รสชาติเป็นไงบ้างครับต้มข่าไก่
รสชาติเป็นไงต้มข่า
อร่อย เข้ม
อร่อยคือมันเป็นไงอ่ะ
เข้มข้นอ่ะสามรสอ่ะ
อืมเปรี้ยว
เปรี้ยวเค็มหวานมันก็มีหมดอ่ะ
มันหน่อย
คือต้มข่าเนี่ยบางคนก็ใส่หัวปีนะ แต่บ้านเราส่วนมากจะใส่กะหล่ำ ใช่ไหมกะหล่ำแล้วก็ใส่เห็ดออรินจิ ถ้าใส่กะหล่ำก็ไม่ใส่หัวปีออกได้
อืม
ผมต้องเยอะ
ต้มข่าเห็นไหม อันนี้เมนูอันนี้ไม่แพงนะทุกคนเดี๋ยวจะคิดว่าโอ้โหอันนี้ไก่เมื่อเช้าเราซื้อมานะ เดี๋ยวเราจะบอกราคาต้มข่าไก่นะ ไก่เนี่ย100กะทิ104เอ้ยกะทิ40ผัก65 บาท
กินได้ทั้งบ้าน
กินได้ทั้งบ้านเลยเช้ายันเย็น
หม้อใหญ่ๆนะ
<laughs> ใช่แล้วปลานี่นะ ปลาเนี่ย ป
ตกมา
ลาตกเอง
ตกตั้งแต่เช้ายันเย็นอีกนู่น
แล้วก็พริกแกงแม่ตำอีกปะ
แม่ทำเองเอ้ยซื้อนี่พริกแกงครึ่งโลมั้ง
เหรอ
เจอ
พริกแกงครึ่งโลครึ่งโลเท่าไหร่
แต่เอามาโขลกให้เหนียว
เดี๋ยวเรามาโขลกผสมอีก
พริกแกงครึ่งโลเท่าไหร่
20 บาทมั้ง
ครึ่งโล30 บาท
ครึ่งโล30เนี่ยทอดมันมื้อนี้เท่าไหร่
ก็ซื้อหลายร้อย
ถึง 100ไหม อ๋อ
อืม
ใช่
เพราะทำได้ตู้ไว้เพียบอ่ะ
ถ้าไปกินตามร้านอาหารนี่
ใช่ หลายร้อยเนอะ
หลายหลายตังค์ได้นิดเดียวเอง อันนี้ได้เยอะแยะ
อันนี้100เนี่ยอาตีถ้า100แต่มีอีกนะถุงนึงอ่ะอีกถุงนึงเต็มเต็มทอดไปหมด
เดี๋ยวเหลือไปแม่ไปเชียงใหม่
อันนี้ตักอีกแล้วตักอีกแล้ว
ชอบกินซดน้ำก็ บางที่ก็ใส่เลือดนะ
แม่
กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์กินตามตางกรูนะครับ
ใช่กินตามตังกูสวัสดีทุกคนนะคะอ๋อหนุ่มปลาอีกา
เออหนุบ แม่เขาโขกในครกไง
ไม่ต่างกับที่ชิมแล้วไม่ต่างกับปลาสวายเลยนะ
อ่า ไม่ต่างกับปลาอีกาไอ้ปลานี่
ไม่ต่างกับปลากายเลยนะ
และอย่างแม่เขาทำไม่เค็ม
เหนียวหนึบแบบ
อืมนุ่ม
ไม่ต่างกับปลากายเลยนะปลาอีกานี่เด็ดนะเนี่ย เออแต่ถ้าทำไม่เป็นก็กินไม่ได้
ใช่กินไม่ได้นะเหม็นคาว
บางคน ไม่รู้จัก
ใช่เหม็นคาวก้างเยอะ
ทำได้สองอย่างน้ำยากับพอเห็ด
อืม
ใครจะมาทำเป็นลูกชิ้นอะไรไม่ได้ค่ะ
ปลาอีกา
หมดแล้ว
เฮ้ยป้าไปขายก่อนที่จะกินนั่นน่ะ ขาย
ก็
ไม่ขายใช่ปะ
ขอบคุณนะครับที่รับชมเราสองคนนะครับที่เราเป็นน้องใหม่นะครับอาจจะมีการนำเสนอที่ติดๆขัดๆบ้างนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาต่อเติมเราเติมเต็มเรานะครับ ก็ขอฝากช่องกินตามตังกรูไว้ด้วยนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเราสองคนนะครับสักครั้งนะครับ สวัสดีครับ